ด้านซ้ายด้วยครับผม
ตื่นเต้นไหมคะ
นายกครับขวามือครับ กล้องนี้เลยครับท่านนายกครับ ท่านนายกครับ
เปิดหน่อยเปิดหน่อยตรงนี้หน่อย
ท่านนายกขอกล้องนี้เลยครับท่านนายกครับ
ไม่ได้ตื่นเต้นเลยแต่มือดีมาก เปิดกันไป
ทางนี้ด้วยครับ
ท่านครับขออนุญาตด้านนี้หน่อยครับ
ขอด้านขวาด้วยครับผมรัฐมนตรีครับด้านนี้ด้วยครับด้านขวาด้วยครับ
ขอต้องการหน่อยครับท่าน
ข้างในก็ได้ครับ พี่เดี๋ยวให้ท่านรัฐมนตรีข้างใน
เปิดไมค์ก่อนเลย ไม่ให้หรอก
พี่น้ำดุ้งมาก
วันนี้ทำไมสวยกว่าเมื่อวานเนี่ยครับ อ๋อ
พี่น้ำดุ้งมาก
พี่น้ำจอสระอึ้งตึงมาก